สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์และก็น้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับตามนัดเช่นเคยครับพี่น้อง
ค่ะ
เลขอาจารย์ชายแดนครับ
ค่ะ
สูตรซีเซียนครับพี่น้องงวดว่างหันเขาเต็มๆครับพี่น้องล่างครับ
ค่ะ
เต็มๆเลยเด้อครับผมมีพี่น้องบางท่านครับผมใช้คำว่าบางท่านว่าบ่เห็นครับแสดงว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นว่า
แม่น
ถ้ามีจริงทำไมไม่เอาของเก่ามาเทียบ
เดี๋ยวจะได้เห็นกันครับผมในคลิปนี้
<laughs> ก็ซั่นพี่น้องเพิ่นก็สั่งคอมเมนต์เนาะเพราะว่า
ครับ
FC เพิ่นก็เห็นหมดแหม
แม่น
<laughs> เพิ่นก็บ่เหลียวซ้ายเหลียวขวาเดะ
แสดงว่า เป็นตกข่าว
อืม
ครับเอาครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับ
ค่ะ
อาจารย์ชายแดนครับผม
ค่ะ
เก่ามาแชร์น้ำแชร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม
ค่ะ
ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนตกบ่ค่ะอาจารย์
ตกปล่อย
โอ
โอ้คือ้ กัน
ตื่นไปนี่ค่ะ
นอนได้บ่
อาจารย์ตื่นไป
ๆอ้าวตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้ <laughs>
เสียงเหมือนปูเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> บ่เย็นๆ
ค่ะ
เฒ่าแล้วเนาะมัน70กว่าเฮ็ดจั่งใดได้ก่อนเนาะ
บอกแล้ว
ป๊าด
บอกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเกษียณตั้งแต่มื้อใดแต่ว่าตั้งแต่ที่เพิ่นว่าเพิ่นคำนวณเลขตั้งแต่พ.ศ. 30เนาะ30กว่าปี
ป๊าดอาจารย์เรื่องจริงบ่นี่
อาจารย์เฮ็ดมาตั้งแต่พ.ศ. 36
เนี่ยพ.ศ.
เสียอาจารย์
36
เดี๋ยวนะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยคิดว่าอาจารย์นี่อายุไล่ๆกันกับเก่ามาเชียที่แรก
ฟังแต่เสียง
ฟังเสียงค่ะ
2495 2494
2494เกิดก่อน
พ่อใหญ่อีก
พอน้ำเชี่ยปีหนึ่งครับผม
ป๊าดค่ะท่านผู้ชมเสียงแม่
74 75ปี 70เอ้ยแม่น73
อีพ่อบุญตัวนี้
<laughs>
<laughs>
อยู่ป่ามันแข็งแรงอยู่ในป่าในดง้
โอ
โอ้
มันบ่มีมลพิษ
เสียง
ครับ
แข็งแรง
เสียงบ่แม่นเลย
บ่
เสียงเฮ็ดจั่งใดก็บ่แม่น
ที่เพิ่นว่ามันเป็นทหารเก่า
อ่า
ครับ
จังคาราโอเกะได้อยู่เด้
ว้าร้องเพลงได้อยู่เด้อ
เออร้องเพลงครับผมมันจะติดลิขสิทธิ์อาจารย์
ค่ะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าน่าจะอยากให้ร้องอยู่หรอกครับ
ค่ะ
เอา
คำหนึ่งนี่งานเข้าเด้อาจารย์
<laughs> ครับผม
งวดนี้งวดนี้นะ
ค่ะ
ก็เลขซีเซียนนี่มันจะซ้นกันอยู่สามตัวนะเท่ากัน
ค่ะ
ครับ เลขบนมาครับผม
เลขบนนะเอาเลขบนก่อนเนาะ
ครับเอาเลขบนครับผม
เซียนหนึ่ง
เซียนหนึ่ง
ได้ห้า
ห้าครับผม
มันมีอยู่หกแต้มแล้วตัวนี้
ครับ
แล้วก็สาม เซียนสองได้สาม
เซียนสองได้สาม
ครับ เซียนสามได้เจ็ด
เซียนสามได้เจ็ด
เซียนสี่ได้ศูนย์
เซียนสี่ได้ศูนย์ครับผม
เบื่อที่แท้ศูนย์นี่มันเฮ็ดให้เสียเส้นหลายเทื่อละ
โอ้โฮ อาจารย์
เท่ากันเลยสี่ตัวหนึ่งวะนี่
คารมดีดีค่ะ
เสียงหัวอาจารย์มันเป็น70นี่นะ
แม่นอยู่
เสียงไม่หลุดเนี่ย
จับคู่
จับคู่
เดี๋ยวนี้งวดนี้ คู่เงิน คู่เงินนี่คือหลักร้อยเนาะ คือ
ครับผม
ทางอ่ะเขาเรียกคู่เงินคู่เงิน คู่เงินมันจะมีหนึ่งกับสองงวดที่แล้วนะมันมีเจ็ดกับแปดเนาะ
โอ้ คู่เงินที่ครับผม
คู่เงินก็คือ มันมีหนึ่ง มีหนึ่งแล้วก็มีสอง
คู่เงินนี่คือหลักร้อยบ่อาจารย์
หลักร้อยหลักร้อยครับมันยังมีสองตัวหลักร้อย
ครับผม โอ้ยบอกอาจารย์เขินเลยวันนี้พอ
อืม
ครับผม
ครับหลักร้อยจะมีหนึ่งกับสองครับ
ครับผม
ถ้าหนึ่งมาก็จะเป็น156
อืม
หก
156นี่สูตรอีกสูตรหนึ่งบ่ครับ
บอบอเลยจับสามตัวแล้วนี่
156ครับผม
ครับ เอาหลักร้อยแล้วก็153
153
ครับอยู่ถ้าหนึ่งมันหลักร้อยนะจะมีอยู่แค่นี้
ครับผม
เอาคู่เงินไปทับคู่ทองแล้ว
โอ้
โอ้
สุดยอดอีพ่อนี่
นี่คือ
<laughs>
ทาน
แล้วก็
เส้นคำนวณจะรู้
หาสองมา
ครับผม
ค่ะ
ถ้าสองมากจะเป็น237
ค่ะ
237
208
208
แล้วก็204
204
นี่คือคู่เงินคู่ทอง
ครับผมคู่เงินคู่ทองครับผม
แค่นี้แล้วพิเศษก็จะมี7 786
786ครับผม
ครับ แล้วก็537
537ครับผม
นี่คือเลขพิเศษเลขพิเศษ
เลขพิเศษครับผมจากอาจารย์ชายแดน
ครับ9โยนลงน้ำไปตั้งเมื่อวานนี่
อื
โอ้ลอยตุปองแล้วครับผม
ม
ไปแล้ว9ล้นไปแล้ว
งวดว่าหันอาจารย์โยนอิหยังคะ
โยน
456
456
เออ มันก็ บ่มาเดะ
บ่มา
ค่ะ งวด
งวดนี้โยน9ตัวเดียว
นี้
ดับ9ครับผมบน
โยนได้9ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เอาเก้าถิ่ม
แล้วตัวเน้นก็คือ มีอยู่สี่หาง
ครับผม
156
156
153
153
237
237
208
208
แค่นี้ครับตัวที่เน้นนะ
เน้น ครับ
นอกนั้นก็เป็นสำรองไป จะมีสี่คู่ตัวเน้นนะครับ
อาจารย์ว่าหมู่บ้านว่าเลขในชุดนี้สิเป็นเลขบ่ตรงกับตัวเด้อครับผมแม่นบ่อาจารย์
ครับ
บ่ให้ตัดเลนเลยบ่ครับผมตัดเลนจังไดนี่
ก็ถ้าสองตัวก็ตัดมาเลยครับ37
อ๋อ37 56 53
ครับ
08 04
86 86ครับ
86 37นี่นะครับผม
ครับ
ครับ
สองตัวมี37 86 56แล้วก็53ครับ มีสี่คู่
เดี๋ยวอาจารย์3
7
7 8 6
5 6
5 6 5 3
5 3 ครับไอตัวนี้ก็มีสี่คู่ครับ
ครับผม
ครับมี
ถ้าจะเรียน 2ตัวครับพี่น้อง
ครับสองตัวมีแค่นี้ครับ
9ดับโยนลงน้ำแล้วครับผม วันนี้ก็มา เด็กล่าง
เลขล่างครับ
เอาอาจารย์ว่า
ล่างตัวนี้9ตัวเดียวครับ ตัวอื่นไม่เกี่ยวครับ
9ครับผม
9ตัวเดียวครับ
9ตัวเดียว
โดโด มาอยู่8แต้ม
ครับ 8แต้ม
ครับ9ตัวเดียว8แต้มครับ จับคู่
ครับ จับคู่
จากหน่วยงวดนี้คือ8นะ8 1 8กับ1ครับ
หลักหน่วย8กับ1
ครับ8 9 1 9
8 9 1 9เอาเดี๋ยวอาจารย์หลัก10หลัก10เก้าหรือว่าหลัก10 8ครับผม
นี่หลัก10 8กับ1
อ๋ออาจารย์บอกผิดหลัก10 8กับ1
ครับ
ครับผม
เด่นนี่คืออยู่หน่วยตลอดอะเด่น
ครับผม
เหมือนเด่นเนี่ยถ้าอาจารย์มาเด่นเนี่ยเด่นนี่คือเด่นเนี่ยเด่นหลักตัวล่างนี่จะอยู่หลักหน่วยตลอดเหมือนที่แรกเด่นเกียรติไหม
แม่นครับผม
หลัก 6
เด่น 7
หลัก6อาจารย์บอกว่า6มันอยู่6อยู่ที่หลัก10ไง ที่แล้วนี่8มันอยู่หลัก10กับ1
8 9กับ19ด้วยครับผม
ครับนี่คือตัวเด่นแล้วก็ตัวสำรองมีตัวรองลงมาหลัก10ก็จะมี5กับ2จะมี5
9กับ 19
5 9 2 9แค่นั้นครับมีอยู่4 คู่ตัว
5 9 2 9ครับผม
วงกลมไปที่8 9ตัวเดียว
89ครับผม
ครับ
โอ้เลขตัวนี้ก็ถือว่า เลขดังเนาะครับผมเนาะเลขหาซื้อยากอยู่89เอาเราหยิบจับลอตเตอรี่ไว้มื้อนี้จะเดินทางเข้าอุดรครับ
แต่ว่า ครับ3กับ4โยนลงน้ำไปแล้วล่าง
ล่างดับ
3 4
3กับ 4
อืม
โยนลงน้ำไปแล้ว3 กับ 4 บ่
โยนลงน้ำไปแล้วครับผม
มันต้องพูดถึงมันข้างล่าง
โอ
บ่ได้ปีนตะฟังขึ้นมาเนาะอาจารย์
้
บ่ไหลไปแล้วน้ำไหล
ไหลไป
โอ้
ไหลเชี่ยวว่า เอา
โอ้ยอีฟอ
<laughs> อาจารย์
บ่แม่นอาจารย์อีฟอ
บ่แม่น บ่แม่นมาแล้วบอกว่ามันปีนขึ้นมา
อย่าเด้ออย่าเด้ออาจารย์
อาจารย์แซวเว้าเล่นครับผม โยนลงน้ำน้ำมันตื่น
ไอ้
<laughs> เอา
ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะตาม
ครับผมเป็นแนวทางครับผม
ค่ะ
คืออาจารย์ก็วิเคราะห์มาเป็นตามที่วิเคราะห์มาแล้ว
ครับ
โอ้89มันสิมาอีกบ่อาจารย์มันยากคักแท้เดะเนาะ
ฮะ
89เนาะ
แม่นมัก19เด้อาจารย์ตอนนี้
แต่ก็ไม่รู้มันก็มาหลักสิบมันมา2ตัวก็19กับ89แต่อาจารย์
อืม
เอาลอตเตอรี่มาแล้ว7-8ใบแล้วล่ะไอ้
โอ้แม่นแล้วอาจารย์เพิ่นได้เครื่องกระตาพู้นน่ะ
อืม เอ๊ะเครื่องกระต้าดีกว่ามั้งหัน
อืม
เป็น
เพื่อนนี่ก็ได้ งวดได้ลอตเตอรี่6-7หลายใบอยู่งวดที่แล้วก็
โอ้ เดี๋ยวเก่ามันเชื่อจะไปซื้อ
<laughs> อย่าลืมเก่า
89นะมันอาจารย์เนี่ย
ก็อย่าทิ่มหาเก่าไปบางทีมันก็ร้อนมากกันแล้วมันก็บ่แน่นอนเนาะแค่มัน
59 ทะเบียนรถ ครับผม
ป๊าดอาจารย์เลขสามตัวน้ำเชี่ยมาของอาจารย์หมดเลยเดะนี่
ตัวใดน้ำเชื่อมัก
อันมัก156
156 153นี่บ่
แม่น
แต่ว่าส่วนตัวอยากให้เป็น2มากกว่าอาจารย์253นี่งาม
แต่
กับ153ก็งามเหมือนกัน
มันทับลงมันทับลง
ฮะ
มันทับลง
อาจารย์ ทับบ่ลงบ่ครับ
คู่เงินคู่ทองมันทับบ่ได้ มันคือว่ามันบ่มีเลข2
อ๋อ ถ้า2จะไปจับกับ237
2มันจะเป็น คู่เงินมันจะเป็น2กับ3 แล้วจะมาทับกับ53
ครับผม
53เป็นคู่ทอง
ครับ
คือนี่มันจะเป็นอย่างนี้ได้ครับ คืองวดที่แล้วนี่มันจะเห็นไหมอาจารย์บ่เอาไอ้คู่เงินคู่ทองมาทับมันคือว่า มันมี82กับ78ใช่ไหมเราก็เอา82เนี่ย มาทับ78คือ8ตัว8จะเป็นตัวเดียวกันมันทับตัวเดียวกันไหมล่ะ
ครับผม
มันจะเป็น782อย่างนี้ งวดก่อนก็45อาจารย์เอา0ไปใส่อาจารย์บอก53มาทับ ถ้า
อืม
เอาหากับเอา53มาทับ45มันก็จะเป็น453แม่นบ่
โอ้
เรียกคู่เงินคู่ทองเนี่ยนี่อาจารย์นึงถูกไอ้3ตัวบ่อยเวลาทับถูก
นี่นี่คือว่า เผลอบ่ได้เนาะอาจารย์นี่เนาะนี่
เออบ่ได้เดี๋ยวถ้ามันถ้าสี่เซียนเนี่ยถ้ามันเหลือ3ตัวนะสมมุติว่า สี่เซียนเนี่ยถ้ามันเหลืออยู่แค่3ตัวสมมติว่า3มัน เซียนหนึ่งเซียนหนึ่งก็ได้3เซียนสองก็ได้3อย่างงี้มันทำกันมันจะเหลือ3ตัวน่ะอันนั้นเป๊ะเลย
โอ้ ครับผม
มันใส่เต็มเหนียวเลยไม่ต้องพูดถึงนะ
โอ้ใส่เต็มเหนียว
ถ้าเรียกชนกันน่ะใส่เต็มเหนียวเลยทีครับ
แต่มันชนกันนะแต่ มันยังรอจังหวะใจเย็นๆ
โอ้ ครับผมใจเย็น จังไดก็ได้
อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆว่างั้นนะครับ
ครับผม
ใจเย็นๆ
ตามอาจารย์ไปเลยครับผม
ค่ะ
ว่าหันกับพิสูจน์แล้วครับผมเลขล่าง ก้อนนั้นก็450โอ้ครับ
อาจารย์
ครับ
อันน้ำเชี่ยขออนุญาตถาม ปีที่แล้วนั่นถูกเลขสามโตวจักงวดค่ะ
โอ้หลายงวดอยู่เลยนะจนได้ออกรถแหละเขาบอกคือว่าคุยเนาะเขาว่า
ค่ะแม่นๆอยู่ดอกค่ะอาจารย์แม่นอยู่
โอ้
อยากบัดนี้เลขสองตัวนี่ บนล่างนี่ เข้าพอ10งวดบ่ค่ะอาจารย์ ปีกาย
น่าจะกลัวนะน่าจะกลัวอยู่หรอกเกินครึ่งอยู่นะ
10 กว่าเกินครึ่ง
คัน10กว่าน่ะมันก็คักอยู่แล้วเนาะ
อืม
แต่
ต้องตาม
อาจารย์ข้างบนเนี่ยอาจารย์จะบ่ค่อยเน้นสองตัวนะอาจารย์จะเน้นแต่สามตัว
บู๊
จังอิ่ม
อาจารย์บ่ค่อยนั่นอาจารย์คิดแต่สามตัวหรือสองตัวอาจารย์ไม่ค่อยคิดหรอก
โอ้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าสองตัวจะมาเน้นลาง
ค่ะ
ล่างนี่เขาดีเนาะอาจารย์เขาดีป่ะครับผม
ก็หลุดมั่งเขามั่งแหละบางทีก็
มีเข้ามีหลุดค่ะ
อืม
แต่เลขวิ่งนี่มันโอ้เขาตอนนั้นมันก็เพิ่งจะหลุดไปเนาะหลุดงวดนะเดี๋ยวมาเขาเดี๋ยวจะเขาอีกบางงวดนี่
ค่ะ
แล้วเก่ามากหัวเราะ
โอ้ เข้าบ่มาก็หัวเราะหมดเท่านั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> ตัวใครตัวมันคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะ
ลอตเตอรี่89กระต้าหนึ่งได้บาทนี่
ค่ะ
เอา
เอ้า บัดนี้
ลองเบิ่งครับผม
น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับผม
ครับขอบพระคุณ
ค่ะอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะ
หลายๆ
อาจารย์น้ำเชียก็บ่รู้ว่าอาจารย์อายุหลายขนาดนี้
นี่ 70กว่าแล้ว
กับ พ่อพู้นล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เสียงเพิ่นยังหนุ่มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสุดยอดเพิ่นอยู่ป่าอยู่เขาเพิ่นอากาศบริสุทธิ์
แม่น แม่น
เพิ่นก็
แข็งแรง
แม่นค่ะ คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ
ครับ
เอ้า จั่งใดก็ขอให้อาจารย์อยู่ดีมีแรงเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ที่มาเป็นสะพานบุญให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ทุก ๆ งวดเด้อค่ะอาจารย์
ครับผม
ครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับอาจารย์
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขอาจารย์ชายแดนหรือว่าอาจารย์สูตรซีเซียนนี่แหละครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สีอ่านให้ฟังด้วยครับผม1 กันยายน บนครับพี่น้อง เซียนที่1ได้5เซียน2ได้3เซียน3ได้7เซียน4ได้0ครับผมครับคู่เงินหรือว่าหลักร้อย1กับ2ครับผม จับคู่3ตัวมา1 5 6 1 5 3ครับ2 3 7 2 0 8แล้วก็204มีเลขพิเศษครับผม786 537ครับผม ครับถ้าตัดเป็นเลข2ตัวมีได้2หาง4หางได้ครับผมมี37 86 56แล้วก็53ครับผม ครับ เลขไม่น่าลงทุนบนก็คือ9ครับผม9 บัดนี้มาเลขล่างนะครับผมว่างหันเพิ่นเขาเลขล่างเต็มๆเลยครับพี่น้อง งวดนี้ หลักหน่วยล่าง 9 ครับผม หลัก 10 8 กับ 1 ล่องหากับ 6 จับคู่ 8 9 1 9 ครับผม 8 9 ตัวเน้นเลยครับพี่น้อง อาจารย์ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แน่แล้วครับผม ลอง 59 และ 29 ครับ เลขไม่น่าลงทุนล่าง 3 กับ 4 เด้อครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับผม อาจารย์ชายแดนซีเซียนที่พี่น้องรอคอยครับผมกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์คือกัน เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับขออวยพรเนาะครับให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกัน 1 กันยายน 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ